เอาเหยื่อให้ปลาค่ะ เรามาดูปลาสวยงามกัน อู้ ออกมาแล้ว ดูค่ะ ฮัลโหล darling Är du vaken ฮะ Tack så mycket <laughs> คุณเลมโบ้ตื่นแล้ว หูนี่มันบ่ายกว่าแล้วค่ะผักกาดหอมวนเวียนอยู่ใน สวนแกตื่นแล้ว แกถามว่าจะเอากาแฟไหม <laughs> โอ้ยสดชื่นค่ะ โอ้ย โอ้ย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  อืม ลมแรงมีแสงแดด บรรยากาศสดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ เอา Är färdigt älskling <laughs> Tack så mycket อากาศร้อนๆ คุณลำโบเรียกเอากาแฟ Tack så mycket älskling. กาแฟยามบ่าย กาแฟยามบ่าย คนสวีเดนเขาจะดื่มกาแฟทุกๆเวลาเลยนะคะ อู้ โอ้ยฟินเจ้าค่ะ <laughs> มุมนี้ ไม่น่าเชื่อ อุ้ย สดชื่นสดชื่น กาแฟค่ะกาแฟ <laughs> กาแฟเจ้าค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะเพื่อนๆเราถากถางเอา พุ่มไม้เป็นป่าละเมาะที่ดินดำๆนี้ออกนะคะเราก็มีดอกไม้สวยงามขึ้นมา ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมจ้ะ ถ้าดอกไม้สวยงามแล้ว background มันรกๆมันก็ดูดอกไม้ไม่มีค่าเนาะ <laughs> ฉากหลังไม่ไม่สวยงามค่ะ โอ้ย หูยดูสิผีเสื้อ เราชมผีเสื้อ สวยงามค่ะ แปลงดอกโพธิ์ลินยา ข้างๆประตูลับแลนะคะตอนนี้ ดอกตุ้มๆเยอะมากเลยค่ะ ถ้าแดดแบบนี้พรุ่งนี้เราอาจจะได้ชม โพธิ์ลินยาดอกแรกก็ได้นะคะเขาจะสีเหลืองสวยงามมากค่ะเป็นดอกไม้ในเทศกาลกินไข่หรือว่า เอ่อ อะไรนะวันฮิสเตอร์ค่ะ เป็นดอกไม้ป่า ที่พอเราถางป่าออกมาแล้วก็เห็นตรงนู้นพุ่มตรงนี้ก็ค่ะผักกาดหอมก็จับเขามารวมๆ จัดระเบียบให้เขาได้อยู่ ข้างๆประตูนี้นะคะ ให้เขาอยู่ข้างๆประตู ลับแลหรือว่าประตูซุ้มของเรานะคะ ประตูซุ้มของเราก็รอดอกกุหลาบอยู่นะคะคุณแลมโบ้ search หาแล้วคุณแลมโบ้บอกว่าเขายังไม่วางค่ะ เรากำลังหากุหลาบเถามาลงนะคะสักสองพุ่มค่ะแล้วก็มีกุหลาบกอด้วยกำลังดูดูอยู่ค่ะ เจ้าสกูตเตอร์นอนหลับสบายอุราไปเลย โอ้ยโอ้โหดูค่ะแม่แม่ show off โอ้ยสกูตเตอร์ show off สกูตเตอร์ ไปเมาที่ไหนมาเนี่ย นอนไม่เอาเสื้อผ้าเลยลูก เอ้ยแม่แม่ดูอยู่เด้อ กูเตอร์ <laughs> โอ้ย หูนอนสบายเลยลูก อ้าวไม่กวนไม่กวน อู้หู ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ เห็นไหมคะ ผีเสื้อสามตัว ฟินมากเลยค่ะ ฟินมาก ฟินมาก โอ้ ว้าวว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าย ลมแรงค่ะ ส่องออกไปนอกรั้วหน่อยนะคะ กับต้นอะไรนะ ต้นเชอรี่เก่าแก่ที่มันแห้งตาย ปีที่แล้วเราเก็บ Chicken of the Wood หรือว่าเห็ด แม่ไก่ส้ม หรือเห็ดเนื้อไก่นะคะ นี่จ้ะ คือข้างบ้านเขาบอกว่า ให้ตัดตรงช่วงปลายเขาออก เพราะว่าเด็กเขาเดินไปเดินมา เพราะว่าไม้มันแห้งมากค่ะ แต่ก็เราก็เก็บส่วนโคน และกาบมันเหลือนะคะ เผื่อจะมีเห็ดขึ้นมาค่ะ เลยขอคุณแลมโบ้เอาไว้ เป็นตอ สูงๆหน่อยจ้ะ นู่นแหละ เขตแดนเลยค่ะ ค่ะ ทำงานตะวันคล้อยต่ำอีกวันแล้วค่ะ คุณแลมโบ้เรียกอีกแล้ว วันนี้ ค่ะมีผลงานมาฝากนะคะ ผักดึงหญ้าออกจากแปลงสตรอเบอรี่ แล้วก็ทำความสะอาดรอบๆแปลงผักนะคะ มันรกแล้วเดี๋ยวมันจะมีทากมาอาศัยอยู่จ้ะ เนี่ยค่ะ ก็ขุดดินให้สม่ำเสมอนะคะ เวลาเรายกน้ำขน ดินอะไร ไอ้ที่รากมันจะได้ไม่ตกตะหลุมนะคะ ก็เกลี่ยดินให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ขุยตุ่นหายไปก็โอ้โห มัน เยอะมากค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมตักเอาขุยตุ่นไป ใส่ นู่นนะคะ กุหลาบป่า ค่ะ นี่ค่ะ ใส่โคนกุหลาบที่มันแก่ๆ แห้งๆค่ะ มันจะได้มีดินมีปุ๋ยค่ะ ตัดแต่งกิ่งใหม่เรียบร้อยค่ะ กิ่งหงกิ่งแห้ง คุณเลมโบ้จัดการให้นะคะ การตัดกิ่งจ้ะ ก็เอาดินมาใส่ต้นสนริมรั้วหกเจ็ดต้นที่ผักกาดหอมปลูกคราวก่อนนะคะ นี่ค่ะ รอให้กุหลาบป่าหรือว่า อะไรวินรูส เขาบานน่ะ สวยงามมากค่ะ ปีที่แล้วนี่ขนาดไม่ได้ตัดแต่งนะ ก็ยังบานสะพรั่งเลยจ้ะ แสงแดดค่ะ ดู ลูกๆนั่งให้กำลังใจค่ะ ออกจากสวนออกจากบ้านก็ออกพร้อมกัน มีอาหารให้กินเรียบร้อย <laughs> ชายาก็เจ็บขาค่ะ มาหาลองอ้อยอ้อยอ้อยไม่รู้ไปโดนอะไรมา นี่เจ้าสกูตเตอร์กับขี้เหลค่ะ รอแม่อยู่ เดี๋ยวเข้าบ้านพร้อมกันค่ะ พ่อเรียกแล้ว เก็บกวาด ใบไม้ใบเลิน เอ่อ อะไรนะ ใบผักกุมนะคะ ใบเมเปิ้ลค่ะ เนี่ย เก็บกวาดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ หญ้าแห้ง หญ้าใหม่ค่ะ คุณเลมโบ้เอาหินออกไปแล้ว แกก็มาลองน้ำให้จ้ะ ลองน้ำให้ วันนี้คุณเลมโบ้เป็นคนรดน้ำนะจ๊ะ เตรียมน้ำไว้ให้ แล้วก็คุณเลมโบ้รดน้ำทั้งหมดเลยแปลงผัก เพราะว่าผักกาดหอมดึงหญ้าให้กับสตรอเบอรี่จ้ะ ช่วยกันช่วยกัน ค่ะ เมื่อวานนี้ขนดินก็ลำบากหน่อย เพราะว่าดินมันเป็นขุยตุนบ้าง เหยียบ ทับสูงต่ำบ้างค่ะ วันนี้เฉลี่ย เฉลี่ยเกลี่ยๆแล้วค่ะ เดินไปเดินมาก็น่าจะโอเค คือถ้ามันรกแล้วมันมีทากมาอาศัยอยู่ค่ะ ขุยตุนในแถบนี้แทบจะหมดเกลี้ยงนะคะ ถ้าคุณแลมโบ้ไม่เรียก ผักกาดหอมว่าจะเก็บทั้งหมดน่ะ เพื่อที่จะเอามา เสริมดินให้สูง เอ่อ ล่องทางเดินนี้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วผักกาดหอมเอาไม้มาลอง ใต้ไม้อ่ะ โอ้โห แมงถักแท้จ้ะ <laughs> แมงลิ้นหมาค่ะ ทาก อุ้ยเต็มเลยค่ะ ปีนี้ผักกาดหอมเอาขุยตุ่นมาอัดแน่นเลยค่ะ ให้มันสูงระดับแปลงผักนะคะ ค่ะ ร่องนี้ด้วยค่ะ เนี่ย ขุยตุ่นแล้วก็หินค่ะ ก็โอเคเลย เวลาเดินจะได้ไม่สูงไม่ต่ำ เอาไม้มาวาง จากนั้นคุณแลมโบ้ก็มาดึงไม้ออก เพราะว่าทากมันเยอะ มันก็เลยต่ำ เวลาเราเดินก็ เออ แปลงผักมันสูง แต่ที่เดินมันต่ำค่ะ ก็เลยพยายามที่จะเอาให้มันสูงระดับเดียวกันค่ะ น้ำมันไม่ไหลทิ้งด้วยค่ะ เวลาเรารดผัก เพราะว่ามันมี ไอ้ที่ว่างนี้กั้นอยู่ เสียงพ่อทุนหัวเรียกเข้าบ้านแล้ว <laughs> เออ ช่วงนี้มันถึงฤดูร้อนแล้วค่ะ พอเข้าสู่ฤดูร้อนพระอาทิตย์ตกดินช้าค่ะ แล้วก็ขึ้นเร็ว เรามีกลางวันเยอะกว่ากลางคืนนะคะ เมื่อวานก่อนมั้งคะ เวลาก็เปลี่ยนเป็น ประเทศสวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทยห้าชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงฤดูหนาวประเทศสวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทยหกชั่วโมงค่ะ คือเวลามันเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงจ้ะ กองสตรอเบอรี่ที่ดึงออกมาจากแปลงเล็กนะคะ ผักกาดหอมก็เอากองกองไว้ก่อน เพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าต้นไหนมันไม่สมบูรณ์เราจะได้ซ่อมแซมค่ะ หรือว่าถ้าใครมาก็อยากได้ก็เดี๋ยวให้เขาไปปลูกจ้ะ เดี๋ยวดูระบาเบอร์สักนิดนึงนะคะ ระบาเบอร์ หรือว่าบอนส้มบอนเปรี้ยว น่าจะมาเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่า ปีที่แล้วผักกาดหอมว่ามัน มันไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนี้นะคะ นะคะนี่เริ่มมาแล้วจ้ะผักกาดหอมก็ มาดึงหญ้าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา ดินมาใส่เพิ่มค่ะ ยังยังไม่ให้เขาออกมาพ้นนะคะ ถ้าหนาวมาอากาศติดลบมากลัวเขาเฉาจ้ะ จะมันกินมาถึงนี่เลยนะ นี่ หน่อเต็มเลยค่ะ ก็ไม่แน่ค่ะ ถ้าเขาออกมาแน่นไปเดี๋ยว ขยายจ้ะ นี่ ตามมาแล้วลูก อืม ไงลูกหืม เข้าบ้านเหรอปะก็อินก็อิน อุ้ย ชนอีกละ โอ้ เวลาเดินมานี่เอาหางเกี่ยวขาเราเลยล่ะ ค่ะ ผักกาดหอมก็ลงเม็ดถั่วแล้วนะคะ ปีนี้เราไม่เพาะถั่วในบ้านค่ะ ลองลองเอามาลงแปลง ที่มีค้างนี่ไว้ค่ะ ถั่วสองสามชนิด ต้นพริกที่เพาะ ไว้ในบ้านนะ ผักกาดหอมลองเอามาปลูกดูนะคะ วันนี้เขาก็สดชื่นดีค่ะ ก็ไม่แน่ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะ แยกถังทั้งหมดเลยค่ะ นี่ก็ผักอีตูจ้ะ ก็ดูดูอาการก่อน เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่จ้ะ พ่อโบลองน้ำให้ล้นเปี่ยมเลยจ้า น้ำจากแท้งโบราณโบราณค่ะ ลูกตามมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็คงจะพากันเข้าบ้านแล้วค่ะ อ่า กินให้ถูกนะลูก อาหารหนูคืออันอันไหน อันไหนคะ เออ ถูกต้องแล้ว วางไว้ด้วยกันเขาก็กินของใครของมันนะคะ เม็ดโตของพี่โบ เฮ้ย <laughs> เม็ดโตของพี่สกูตเตอร์ <laughs> จะบอกเม็ดโตของพี่โบซะละ เม็ดเล็กของพี่ ขี้เหล็กกับพี่ชัยยา กินเร็วๆลูก เดี๋ยวได้เข้าบ้าน ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามให้กำลังใจกับ ช่องเล็กๆของผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขี้เหร่เข้ามา โอ้ยโอ้ย Varsågod ขี้เหร่ Varsågod Ja, duktig.